อ้าวโอเคเราก็ได้เวลาเดินทางเที่ยว แหลมสิงห์เกาะช้าง เนินนางพญาแล้วนะเดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะไปไหนกันนะครับนะ
เราจะไปอ่าวยางแค่นี้แหละง่าย
เออตอนเนี้ย สายแล้วเนี่ยตั้งลำมาตั้งแต่เช้าแล้วตอนเนี้ยเที่ยงยี่สิบเก้าแล้วเนี่ยยังไม่
ไปอ่าวยาง เราจะไปนั่งกินอ่าวยาง
ยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยเนี่ย
เชื่อดิเดี๋ยวจะพาไปที่สวยๆใครๆเคยเห็น
เดี๋ยวไปถ่ายรูป แถวนี้ก่อน
ปะ
โอเควันนี้วันเสาร์ที่เท่าไหร่เนี่ย ยี่ ยี่สิบสาม
สาม
ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่โอเคไป เดี๋ยวไปซื้อกาแฟร้านอาริสาก่อน
ไม่ไป
ไม่ไปได้ไงหิว
ไปเลยไปซ้ายเลย
จะไปทำไมซื้อกาแฟก่อน
เราเสียเวลาเชื่อดิเดี๋ยวหาให้
ไม่เสียมันอร่อย
ไป
นะ
เลี้ยวซ้าย
ร้านเขาอร่อย
เลี้ยวซ้ายเดี๋ยวค่อยกลับมากินเลี้ยวซ้าย
นะ มันจะกลับมากินได้ไงขับไปกินไป
เลี้ยวซ้าย
เอ้ยยังไงนะดูดิ
บอกว่าไปซ้าย
อ่าเดี๋ยวเรา ไปหาที่อื่นก็ได้ นี่ดูนอนนอนกลางวันแล้วก็นอนกลางวัน อืม
ดูดูเลยเตรียมตำน้ำพริกแกงเขียวหวานให้เอกด้วยเขียวหวานมีแล้ว
อืม
อืม
อ่าไม่ทันไรก็พี่เปรมก็แวะซื้อ ส้มตำซะแล้วนะครับเนี่ยส้มตำ ตรงติดตรงร้านเจ๊มารีเนี่ยนะ ไม่รู้สั่งส้มตำอะไรนะเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ วันนี้ตำเองเลยอ่ะปูสดๆขึ้นจากนาอืม โอเค หลังจากซื้อส้มตำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาแวะซื้อ กาแฟเย็นๆก่อนที่ร้านครัวอลิสานะครับตอนนี้ นะเขาชงอร่อยเราต้องเลยต้อง วนกลับมาซื้ออีกทีนึงนะครับอืม ตอนนี้ก็เที่ยงเท่าไหร่เที่ยงสี่ห้าสี่หกแล้วอืม โอเค โอเค อันนี้ก็เป็นสภาพร้านข้างในนะครับเมื่อวานเราไปนั่งกินตรงนู้นตอนนี้ มันมีมุมสะพานเล็กๆนี่พี่เปรมนั่งรออยู่นะ เห็นไหม มี น้ำขึ้นเยอะเลย อันนี้เป็นสะพานเล็กๆเห็นไหม โอ้โหสวยงามเลย เดินขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย สวยงามสวยงาม มีมุมกาแฟด้วย อืม
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่ง
อืม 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 เราก็ได้มุมที่กินกาแฟเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับเนี่ยมีขนมด้วย
ราคามิตรภาพรสชาติดี
เออ สิบห้าบาท
สามสิบห้าบาท
เอาสามห้าแล้วก็สิบห้าบาท
สิบห้าบาทกล่องว่าว
เออเห็นไหมอืม
อันนี้เป็นเค้กหน้านิ่ม
เค้กหน้านิ่มนะครับเนี่ยอืม
อันนี้เป็นเค้กมะพร้าว
เค้กมะพร้าวเห็นไหมอืม
อันนี้เป็นเค้กมะพร้าว
โอ้ขนาดยังไม่ได้กินยังรู้สึกความอร่อยเลยเนี่ย
วันนี้น้ำเยอะหน่อย
ใช่ไหม น้ำเยอะน่าเล่นน้ำเนี่ยอืม
น้ำเยอะน้ำค่อนข้างเยอะ
น่ากระโดดน้ำนะ
เป็นป่าชายเลนเลยนะ
เออใช่ใช่โอเคเดี๋ยวกินก่อนดีกว่าโอเค
โอ้ ว้าวอืม
โอเคหลังจากกินกาแฟเสร็จแล้วปุ๊บเราขับมาดู กิจการของ Oasis Sea World อำเภอแหลมสิงห์จันทบุรีกันหน่อยนะครับวันนี้มีรถ กันมาชมปลาโลมามาบ้างไหมเนี่ยน้องเอ
โอ้หลายคันอยู่นะ
เออ
เยอะเลยนะนู่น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 
งั้น น้องเอ ไม่งั้นน้องเอแย่แน่ถ้าไม่มีคนมาดู
โอ้ เยอะเลย
อืมดูดิมีโอ้โหใช้ได้วันนี้ น้องเอมีแรงเว้ยนี่ใช้ได้เว้ย น้องเอคือชื่อปลาโลมานะครับ อืมมีอายุเยอะแหละยี่สิบปีได้แล้วมั้ง เรามาดูดิโอ้โห ถือว่าเยอะนะครับลานจอดคน ที่ไหนได้ มาจอดกินข้าวครัวลิสา
เฮ้ย
<laughs> แล้วก็เดินเดินไปใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม อืม นี่ทางเข้า
อืมต้นไทรเป็นแบบนี้เอง
อืม
นี่ทำถ้าทำดีๆทำเป็นซุ้มแบบถ่ายรูปได้อีกอีกนะเนี่ยเมื่อกี้พอต้นไทรเขาแบบ
ใช่
ไทรคือเยอะมาก
กำลังได้ใช่ไหม
อืม
อืมอืมมีความคึกคืนเห็นไหมน้องเอ <coughs> มีคนเข้ามาเยอะแยะเลย ตอนนี้ก็บ่ายโมงสิบสองนาทีแล้วนะครับ อืม นี่ไงทางเข้า Oasis Sea World นะ จำหน่ายบัตรดูที่ผู้ใหญ่เท่าไหร่ เด็กเท่าไหร่ ตาดีๆเลย
ตาไม่ดีอะดิ
ตาไม่ดีอ่ะ
ผู้ใหญ่ เท่าไหร่ไม่รู้มองไม่เห็นนะคะ
นะแต่รู้สึกมีความคึกคืนแล้วนะ
อืมเขาจัดรอบการเข้ามั้งไม่งั้นเดี๋ยวคนเยอะอะนะ
Oasis Sea World อืม อืมโอเค โอเค ตอนนี้เราก็มาแวะซื้อของที่ตลาดป้าปุ้ยนะครับเนี่ย มาซื้อของไว้นั่งกินกัน อืม ตอนนี้ก็เวลาก็ บ่ายโมงสามสิบแปดนาทีโดยประมาณนะครับของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลาดน่าจะเพิ่งตั้งอยู่นะเพิ่งตั้งอยู่ เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรกินบ้างนะครับ อืม นะดูดิมีอะไรกินบ้าง หืม ฉลาม ตัวละร้อย นะ โลละร้อย อ่าโอเค แวะซื้อขนม
อันนี้เรียกว่า
ขนมอะไรเนี่ย
ขนมจ้าง
ขนมจ้าง
ก็จะเป็นเหมือนข้าวเหนียว
เออ เออขนมจ้างอืม
อ่าแล้วก็จิ้มกับน้ำอ้อย
อืมอ๋อโอเคนั่นมี ซื้อน้ำตาลเพิ่มซะด้วย โอเคในที่สุดเราก็เจอแล้วนะก๋วยเตี๋ยว ผัดนะครับเนี่ยสูตรยายสร้อยนะครับเจ้าเก่า ตรงนี้เราอยู่ตรงตลาดป้าปุ้ยนะครับอืม
มันมีแต่ถ้วยโฟมนะคะพี่
อืม
ได้ค่ะ อันนี้ชุดละยี่สิบใช่ไหม
อืม
จ้ะมีปูมีกุ้งแล้วแต่ว่าจะเอาอย่าง
เก่งอะเป็นปูไหม
จะเอาเป็นกิโลหรือว่ายังไงก็ได้
อืม <coughs>
น้ำราดอ่ะ ปกติจะข้าวโพดต้มจะกินน้ำเกลืออย่างนี้ใช่ป่ะ
อืม
แต่นี่ข้าวโพดย่างของที่เนี่ยเขาก็จะมีน้ำน้ำน้ำราดเฉพาะ
เออเขาจะมีน้ำราดแถว
อืม
ใช่
นี้มีน้ำราดจ้ะ
เออ
อืม
มันจะออก
กินด้วย
เค็มๆหวานหวานๆอร่อยเชียวคอยดู
อ๋อ น้ำปลาหวานใช่ไหม
เอาเอาสีเหลืองหนึ่งอัน
อยู่ไหนก่อน
น้ำราดน้ำราด
เอาสีเหลืองใช่ไหม
สีเหลืองหนึ่งสีขาวหนึ่ง
สีขาวอัพหนึ่ง
มี ทันไหมทันไหมอ่าเป็นไงล่ะ พร้อมทานค่ะ
แล้วใส่น้ำไปเลยนะจ๊ะแย่
ใช่ใส่น้ำไปเลย
แล้วก็สีขาวก็ใส่น้ำไปเลยนะ
เอาปนกันเลยจ้ะ
อ๋อเอามาผสมมาเลยเอามา
ค่ะอันอันไหนก็ได้ใช่ไหมไม่ไม่ไม่แข็งนะ
อันไหนก็ได้ ไม่แข็งไม่แข็ง
เนี่ย
อันนี้เอาปนกันแล้วไม่แข็ง
โอเคเมื่อกี้เราก็ถ่ายรูปตึกแดงไว้นะครับนี่ ตึกแดงก็คือตั้งแต่รศหนึ่งหนึ่งสองนะครับนี่เออ ไปเดี๋ยวไปต่ออีกสถานที่หนึ่งสำคัญของอำเภอแหลมสิงห์ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะข้ามไปที่อ่าวกระทิงนะครับ ข้ามตรงสะพานแหลมสิงห์นี่แหละ ขวามือนี่คือตลาดป้าปุ้ยนะเมื่อที่เราซื้อกับข้าวไปเมื่อกี้เนี่ย นี่โอเค อืม นี่เราข้ามสะพานแล้วเห็นไหม วันนี้รถเยอะเหมือนกันอืม เนี่ยเส้นทางนี้เข้าไปคุ้งวิมานหาดแหลมเสด็จหาดเจ้าหลาวก็ได้นะครับเห็นไหมอืม ดูพี่เปรมป้าป้าเปรมตัดผมมาใหม่ด้วยวันนี้ ตัดมาเมื่อวาน นะกรุงเทพยังไม่ตัดมาตัดตั้งแต่มาตัด ที่แหลมสิงห์ด้วยเนี่ย ฝีมือ ฝีมือช่างก็ดี
เร็วๆมันดังมันดังเดี๋ยวนี้มันดัง
อืม เอ้า เดี๋ยวเอาสำลีอุดปากมัน สวยอากาศสวย อันนี้ระบบระบบของโตโยต้าขอยอมรับเลยนะครับว่าดีมากเลย มันเตือนแบบกวนประสาทมากเลย <laughs> โตโยต้า นะแต่รุ่นอื่นเขาเงียบไปแล้วเนี่ย เป็นทางขึ้นที่เราจะขึ้นเขานะครับเนี่ยเห็นไหม มีลิงมีหมาด้วยเห็นไหม นะเมื่อกี้เนี่ยลิงเต็มเลยเห็นไหมเนี่ยซ้ายมือ ลิงสวยสวยงาม เห็นไหม นี่เรามาท่องเที่ยวนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนเนี่ยลิงเต็มเลย เห็นไหมสวยงามลิง นี่นะ มีผสมหมาด้วยหมา หมาท้องที่ครับนี่เห็นไหม มีหมาท้องที่ระวังด้วย ซ้ายมือก็เป็นเหวเลยนะเห็นไหมนี่ เห็นไหมโอ้โหลิง ทั้งหมาทั้งลิงสุดยอด เห็นไหม อืม เนี่ยเต็มเลยเนี่ย ทั้งหมาทั้งลิงครับ เออสวยงามสวยงาม เป็นธรรมชาติที่ดีนะ อืมเห็นไหม ก็จะลงไปอย่างนี้ ตรงนี้ได้ตรงนี้สวย อ่าวกระทิง จุดสวยนะสวย ถ่ายรูปสวย อ่าวกระทิงนะครับตรงไป โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตรงชายหาด แหลมสิงห์แล้วนะครับอ่าเห็นไหมบรรยากาศโดยรอบก็โอเคเลย ก็เมื่อกี้เราก็จะไปกินข้าว ตรง อ่าอุทยานแห่งชาติ อ่าตรงนี้ก็เรียกอะไรนะ เออผมลืมไปซะแล้วจำไม่ได้แล้วเขาเอออ่าวกระทิง ตรงอุทยานแห่งชาติตรงอ่าวกระทิงนะครับช่วงนี้เขาปิด เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับก็ ปิดถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมเลยแหละ โอเคแต่เราก็ได้ที่นั่งกินแล้วนะครับตรงชายหาด เอ่อตรงอำเภอแหลมสิงห์ได้แหละอืม นู่นเราได้ตรงนู้นมันรถมันจอดได้ตรงนู้น โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าว่าพี่เปรมจัดโต๊ะเสร็จแล้วหรือยังนะครับ เอ๊ะในที่สุดพี่เปรมก็ตั้งโต๊ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหม โอ้โหกว่าเราจะหาที่กินได้ก็ใช้เวลานิดนึงนะผมเป็นไงบรรยากาศดี ฮะเป็นไงพี่เปรม ไป สม กับการที่ รอคอยใช่ไหมเห็นไหมบรรยากาศดีมากเลยครับ
บานาน่าโบ๊ทสองคนไหมตอนเนี้ยไม่ร้อน
อืม ดูดิ มีเรือ banana boat ด้วยนู้นเห็นไหม banana boat เห็นไหม เอออันนี้มีเรือไป เกาะนมสาวด้วยมั้งเนี่ยรู้สึก ฮะ เล่นนะตรงนี้มีชุดดิดิตัวนุ้ย
แล้วพูดถึงว่าอากาศตอนเนี้ยเล่น
เอออากาศดีมากเลยครับเนี่ย อืมเนี่ยบรรยากาศดีจริงๆสุดยอดเห็นไหมอากาศเย็นนะครับลมก็ลึงตึงเลยเนี่ย อืม นี่ไงมีมีเอารถมาถ่ายรูปเห็นไหมสวยอ่าอันนี้เป็นซูซูกิแคริบเบียนนะครับแต่รู้สึกตัว โฉมสุดท้ายก่อนที่ก็จะไม่ผลิตแล้วอืมเห็นไหม เจ้าของถ่ายรูปถ่ายรถ เดี๋ยวเราก็ <coughs> คงไม่น้อยหน้าครับเดี๋ยวเราก็จะเอาวีออสเราไป แถวๆนั้นเหมือนกันเออไม่ยอมโอเค กินก่อนดีกว่า ดีไหนดูที่มีเนี่ยนี่เตี๋ยวอะไรนะเตี๋ยวผัด เตี๋ยวผัดปูผัดกุ้งเส้นจันทร์นะประมาณนั้นอืม
อร่อยอ่ะ
นี่ส้มตำนะพี่เปรมตำ
เซ็งและส้มตำ
อืมอร่อยแหละ โอเค โอ้ยมีเรือด้วย สวย อ่ะไปนุ้ย อ่าดีๆอ่าหนึ่ง สอง สาม โอ้โหสวย แล้วสวยจริงๆ ซูซี่ไปทำอะไรแถวป้องไง ซูซี่ทำอะไร ครับ ตอนนี้เราก็นั่งกินไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาโดยประมาณก็ สามโมงยี่สิบสองนาทีนะครับ โดยประมาณของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ณ ชายหาดแหลมสิงห์นะครับ ชายหาดบ้านเกิดเลย แต่ไม่ค่อยได้มาเที่ยวหรอก <laughs> เฉียวไปเฉียวมานะ ไปเที่ยวไกลๆนะครับ วันนี้เรา ลองมาเที่ยวแถวบ้านดูนะครับ ว่า เออ มันเป็นยังไงเนาะ เออ นะ ประมาณนี้ นะ คนอื่นมาไกลๆก็ยังมาเที่ยวเลย ทำไมเราอยู่แถวนี้ไม่มาเที่ยวกันนะ นะครับ โอเคนะ บรรยากาศดีไหม ใช้ได้ ใช้ได้ โอเค <coughs> นะ แต่มันก็คนละ feel กับเกาะช้างนะครับนะ เกาะช้างก็จะ ก็ดูโอเคอะ เออ ประมาณนั้น แล้วแต่ช่วงเทศกาลด้วย ช่วงนี้มันโควิดมันก็เลย เหงาๆเหมือนกัน อืม โอเคครับ มากินกันต่อ ถ้าของไม่พอเราก็ไปซื้อที่ตลาดป้าปุ้ยได้นะครับ นะ ประมาณนั้นนะ เย็นก็อาจจะฝากท้องที่ครัวดิสา หรือเอ๊ะ ครัวป้าเลื้อย นะ ป้าเลื้อยใช่ไหม จะเรียกป้าใช่ไหม อา อาเลื้อยใช่ไหม อืม เออ เรียกอาเลื้อยนะ ลำดับย่านไม่ได้ถูกนะ โอเค กินกันก่อนดิ กินก่อนดีกว่านะ เออ เริ่มหิวแล้วเนี่ย อืม กินไปแล้วแล้วรอบหนึ่ง โอเคครับ เห็นไหม <coughs> กินข้าวไปริมทะเลก็ดูวิวสีสวยนะครับ เห็นไหม มีเรือของชาวประมงพื้นบ้านด้วยเป็นเรือขนาดเล็กนะครับ นะนะบรรยากาศดีนะ อืม นี่คือ ที่ชายหาด อำเภอแหลมสิงห์นะครับ จังหวัดจันทบุรี วันนี้ก็เวลา เอ้ย แก้ไขวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ เวลาก็กี่โมงนะพี่เปรมดูดิ ประมาณ
สี่โมง
โอ้ยโอ้ยโทษเวลาสี่โมง
อ่าสามโมง สามโมงห้าสิบห้า
สามโมงห้าสิบห้า
หกแล้วหกแล้ว
เฮ้ยหกหก
ทุกอย่างไม่มีอะไรดี
ทุกอย่างไม่มีอะไรดีเนี่ยนะ หก นะบรรยากาศดี แล้วบรรยากาศสวยจริงๆเนี่ย วันนี้เราเอาเจ้าตัว Vios มานะครับเนี่ยฮะ รถพี่เปรมก็เนี่ย โอเค เอามาออกกำลังกายมั่งวันหยุด โอเคครับ พอตกช่วงเย็นแล้วก็ เริ่มที่จะมีคนเข้ามาเยอะเหมือนกันเนาะตรงนี้ ตอนนี้ก็เวลาก็สี่โมงสี่สิบห้านาทีแล้วนะครับ ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ โอเคเนี่ยดูบรรยากาศโดยทั่วไปโอเคเลยนะ แต่พอตกเย็นคนเริ่มเยอะกันแล้วครับ ดูดิ อืม เห็นไหม รถ เริ่มเยอะ ร้าน พ่อค้าแม่ขายก็เริ่มเข้ามากันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ อืม มันน่าจะเป็นทำเลที่ดีนะแหละ สำหรับเอารถมาจอดกินกันตรงนี้เนาะ เออ เห็นไหม ครอบครัวกัน มาแบบครอบครัวกันนะครับ แบบนี้ อืม โน่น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 ทะเลาะกันอีก เห็นไหม แจ๋วแจ๋ว วีออสตัวนี้ใช้ได้สวย อืม นะฮะ อันนี้ตรงที่เรานั่งตรงนี้ นะบรรยากาศดี ฮะ ลูกเล็กเด็กแดง นะ แจ๋วเลย นี่ฮะ ดูอะไรไม่รู้เนี่ย เออ เยอะแยะเลย โอเค ตอนนี้ก็เวลาก็ ห้าโมงสามสิบนาทีแล้วนะครับ ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะเราก็ นั่งกันชิวๆริมชายหาด อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีมาก็ ประมาณกี่ชั่วโมงนะ สองสามชั่วโมงได้เลยนะ อืม นี่ก็ แดดร่มลมตก อากาศเย็นสบายนะครับตอนนี้ อืม ประมาณนี้ หลังจากกินแล้วอิ่มสบาย อิ่มสบายท้อง อืม สองตายายเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ได้เวลากลับ ที่พัก ส่วนตัวแล้ว อืม วันนี้เราก็เตรียมตัวกลับ บ้านแล้วนะครับ อันนี้วันนี้คืนนี้เรานอน พักที่บ้านพี่เปรมนะ อยู่ ไม่ไกลจากชายหาดแหลมสิงห์ครับ ประมาณสองกิโลเมตรเท่านั้นเอง อืม นี่ก็ มากันแบบครอบครัวครอบครัวนะ แต่ก็ ก็ มีเริ่มเก็บของกลับกันแล้วล่ะ อืม อืม เด็กๆเพียบ นี่ก็เป็นรถ ที่ ลากสาหรีจะเอาเรือขึ้นนะครับ ตัวนี้ เริ่มแล้ว เริ่มกลับบ้านกันแล้วเรือ อืม <laughs> อืม อืม ถึงแล้ว เอาเรือขึ้นฝั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะ โอเค โอเค กลับที่พักดีกว่า ห้าโมงห้าสิบ เท่าไหร่ห้าสิบสาม อืม ประมาณนั้นนะครับ